มาดูแนวทางหุ้นรอบบ่ายนะครับ เหมือนเดิมนะครับชุดนี้เป็น2ตัวล่างนะครับบวกลบขึ้นลง24ตัวนะครับ ก็หุ้นรอบบ่ายจะรูดได้2วิธีตามที่ผมเพิ่งบอกไปนะครับวิธีแรกคือถ้าเข้ารอบใดรอบหนึ่งคือหยุดนะครับถือว่าได้กำไรแล้วเช่น สมมตินิเคเข้าก็คือหยุดถ้านิเคมาเข้าเบิ้ลทบมาเอาทุนนิเคคืนแล้วก็มาเอากำไรที่จีนหรือว่าถ้าจีนหนูก็มาต่อที่ห้าง หรือถ้านิเคเข้าท่านก็จะก็รูดครบทั้ง3รอบได้ครับ นะครับเดี๋ยวรายละเอียดมาดูนะครับแต่ว่าสัปดาห์นี้เป็นวันศุกร์เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับที่จะได้มาทำคลิปแจกให้นะครับ ท่านใดจะตามต่ออาทิตย์หน้าเพราะผมก็ไม่ค่อยว่างแล้วเหมือนกันครับก็จะไลน์ ID ตามนี้นะครับหมายเลขบัญชีก็ตามนี้นะครับเดือนสิงหาคมก็300 บาทนะครับก็คือต่อทั้ง4หุ้นที่รูดกันอยู่นะครับ แบ่งปันกันเอาไปรูดครับส่วนรายละเอียดจะอยู่ท้ายคลิปนะครับส่วนท่านที่จะอยากดูอะไรก็เข้าดูในคลิป playlist นะครับ playlist นะครับ จะมีพวกรายละเอียดพื้นฐานอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยว มาดู ของ วันศุกร์กันนะครับอันนี้หนึ่งครับวันจันทร์หุ้นรอบบ่าย กับนิเคอิจะไม่มีนะครับเพราะวันจันทร์เป็นวันหยุดตลาดหลักทรัพย์ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ วันศุกร์เลขกลางคือ45นะครับ คำว่ารูดคือลง24ตัวคือเอา45ลบ24จะได้21นะครับแล้วก็45บวก24จะได้69นะครับจะเป็นเลขทั้งหมดนะครับ ส่วนท่านใดจะรูดน้อยตัวกว่านี้ก็จะลองดูผลย้อนหลังครับวันพฤหัสคือหลุดครับดัชนีปิดสูงหมดเลยครับ ส่วนวิธีที่ผมบอกว่ารูดจะน้อยตัวเช่นวันนี้คือ46กับ47แบบนี้ก็มีครับมันไม่แน่นอน 100% ครับคือรูดน้อยตัวก็ได้ครับแต่ว่าความถูกความถี่ในการถูกอาจจะน้อยครั้งลง ส่วนที่ผมบอกว่าท่านจะรูดทุกรอบก็ได้ครับคือ สมมุติถ้าใน1สัปดาห์ใช่ไหมครับถ้าเกิดจะรูดถูกแค่รอบเดียวมันก็จะถูกแค่5ครั้ง แต่ความจริงใน1สัปดาห์น่ะเนื่องจากหุ้นมันไม่มีการล็อกนะครับมันก็จะถูกอาจจะได้ถึงบางสัปดาห์ก็8ครั้ง10ครั้งนะครับ แต่ว่ามันจะเอามาเทียบเป็นวันต่อวันบางวันไม่ได้นะครับเช่นสมมติวันนี้นิเคเข้าใช่ไหมครับแล้วท่านรูดต่อเนี่ยมันก็จะหลุด ใช่ไหมแล้วแต่ว่าถ้าท่านรูดครบนะวันต่อมาก็มาตามนิเคต่อใช่ไหมแล้วก็มาตามจีนตามห้างต่อมันก็จะถูกตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามานะท่านพอเข้าใจนะครับเพราะว่าถ้ามันหลุดอย่างเงี้ยครับถ้าคือรูดรอบเดียวจะกี่รอบก็หลุดเหมือนกันเพียงแต่ว่าถ้าหลุดแล้วนะครับคือถ้าหลุดแล้วนะแล้วรอบรูดต่อมามันจะถูกเยอะขึ้นนะครับ นะท่านพอเข้าใจนะครับอย่างเช่นสัปดาห์นี้ก็เหมือนกันวันนี้ก็หลุดครับ แต่ว่าพอรูดต่อมานะถ้าเกิดรูดต่อมาก็คือถูกแค่4ครั้ง แต่ว่าถ้ารูดครบหมดนะก็จะถูกตามได้1 2 3 4 5 6 7ครั้งเพราะหุ้นมันไม่มีการล็อกไงครับมันไม่ใช่ฮานอยมันไม่ใช่หวย นะครับแล้วเดี๋ยว นะครับส่วนรายละเอียดและคลิปก็อีกให้อีกนิดนึงครับตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับเดชานะครับ ก็ทั้ง 4ชุดละครับ นี่นะครับทั้ง4ชุดเนี่ยแหละครับที่รูดกันอยู่นะครับส่วนถ้าท่านใดอยากจะรู้อะไรผมแนะนำว่าเข้าไปในดูใน playlist นะครับ playlist นะครับ playlist ตรงจะมีหน้าแรกวิดีโอก็ playlist นะครับ playlist จะมีพวกรายละเอียดอยู่นะครับเช่นความหมายการรูด24ตัวนะครับเพราะว่าผมไม่สามารถอธิบายได้ละเอียดมากในนี้จะละเอียดกว่านะผมว่าก็ละเอียดแล้วแต่อาจจะมีบางท่านยังไม่เข้าใจอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยววันศุกร์มาลุ้นผลกันนะครับเลขกลางที่45นะครับของหุ้นรอบบ่ายนะครับ